จากเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี 2554 ทำให้โรงงานอุตสาหกรรมและอาคารธุรกิจได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง สถานประกอบการหลายแห่งต้องหยุดทำงาน เพราะเครื่องจักรและอุปกรณ์เกิดความเสียหายจากน้ำท่วม จนไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ก็ได้ประสบภัยพิบัตินะฮะ มหาอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อปี 2554 น้ำเข้ามาที่โรงพยาบาลนี่อย่างค่อนข้าง รวดเร็วนะครับ ซึ่งน้ำท่วมนี้ก็ขึ้นมาเร็วมาก จากระดับถนนหน้าโรงพยาบาลเนี่ย ก็ขึ้นมาสูงประมาณ1.80 เมตร นะครับ เข้ามาในอาคาร ตรวจผู้ป่วยนอก ก็ประมาณ 80 เซนนะครับโรงพยาบาลก็ต้องปิดกิจการนะฮะโดยตามครรลองของมันเพราะน้ำท่วมขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็สร้างความเสียหาย กับ โรงพยาบาล เป็นอันมาก
และเพื่อให้สถานประกอบการสามารถกลับมาดำเนินงานได้ตามปกติและใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานจึงเห็นควรให้ความช่วยเหลือสถานประกอบการด้วยการสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไรส่งผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเข้าตรวจสอบเครื่องจักรของสถานประกอบการที่ประสบอุทกภัยเพื่อวิเคราะห์สถานภาพและหาแนวทางปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงจัดทำแผนงานในการดำเนินการรวมทั้งประสานงานแหล่งเงินทุนหรือสถาบันการเงินในการปรับปรุง ดังนั้นจึงได้จัดทำโครงการให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมและอาคารธุรกิจที่ประสบอุทกภัยขึ้นเพื่อสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมและอาคารธุรกิจที่ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบในเขตจังหวัดต่างๆทั้ง 33 จังหวัดได้รับการฟื้นฟูโดยการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์ให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
ก็มาช่วยแนะนำในเรื่องของการ ประหยัดพลังงานในจุดต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีนะครับ ก็เข้ามาในช่วงที่น้ำท่วมก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการ
ครับสำหรับโรงพยาบาลรัตนเวชเองนะครับหลังจากประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับทางกระทรวงพลังงานเองครับก็ได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับการให้คำแนะนำนะครับการด้วยการตรวจวัดวิเคราะห์ประสิทธิภาพการใช้พลังงานของอุปกรณ์ต่างๆได้มีการแนะนำให้ทางโรงพยาบาลนะครับมีการปรับปรุงนะครับใน4มาตรการหลักๆ
มาตรการ 1 การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอ โรงพยาบาลรัตนเวชนครสวรรค์เป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง ซึ่งเป็นอาคารสูง 6 ชั้น การใช้พลังงานส่วนใหญ่จะเป็นระบบปรับอากาศจำนวน 82 เครื่อง ขนาดพิกัดการทำความเย็นรวม 1,863,000 BTU ต่อชั่วโมง ซึ่งเปิดใช้งานตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.ในส่วนของสำนักงานสำหรับห้องพักผู้ป่วยเปิดตลอดเวลา ซึ่งทำให้สูญเสียพลังงานไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก จากการสำรวจพบว่าสามารถลดการใช้พลังงานลงได้ โดยการจัดให้มีการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอ มาตรการ 2 การเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศประสิทธิภาพสูง High EER จากการตรวจวัดเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนที่ใช้ในโรงพยาบาลรัตนเวชนครสวรรค์พบว่ามีบางเครื่องที่มีประสิทธิภาพการใช้พลังงานค่อนข้างต่ำจำนวน 23 เครื่อง เฉพาะเครื่องปรับอากาศที่มีการตรวจวัดหาค่าอัตราส่วนประสิทธิภาพเชิงพลังงานหรือ EER ซึ่งมีอายุการใช้งานมามากกว่า 10 ปีโดยมีค่ากิโลวัตต์ต่อตันความเย็นใช้งานสูงกว่ามาตรฐานที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกำหนดหรือใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 1.61 กิโลวัตต์ต่อตันความเย็น จึงเสนอแนะให้เปลี่ยนเป็นเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถจะประหยัดพลังงานได้ มาตรการ 3 การเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟฟ้าชนิดประหยัดพลังงาน T5 จากการสำรวจภายในพื้นที่บริเวณสำนักงานและภายในโรงพยาบาลรัตนเวชนครสวรรค์มีการใช้โคมไฟฟ้าชนิดธรรมดาที่มีประสิทธิภาพต่ำและลักษณะเป็นโคมโรงงานชนิดแขวนและติดตั้งกับเพดานไม่มีแผ่นสะท้อนแสงมีการใช้แสงสว่างของหลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด 46 วัตต์รวมบัลลาดซึ่งในปัจจุบันได้มีหลอดไฟชนิด T5 และบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กำลังไฟฟ้าต่อหลอดน้อยกว่าหลอดไฟแบบปกติหรือ T8 ซึ่งพื้นที่เหล่านี้มีการใช้งาน 8-24 ชั่วโมง ดังนั้นหากดำเนินการปรับปรุงโดยการเปลี่ยนใหม่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ประหยัดพลังงานหรือ T5 ขนาด 31 วัตต์จำนวนเท่ากับโคมไฟเดิมจะยังคงให้ความส่องสว่างที่ใกล้เคียงของเดิมจะสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าลงได้ มาตรการ 4 การแก้ไขชุดควบคุมคาปาซิเตอร์ที่เมนจ่ายไฟฟ้าหลักจากผลการตรวจวัดค่าตัวประกอบพลังไฟฟ้าหรือ Power Factor ของระบบส่งจ่ายไฟฟ้าที่ใช้หม้อแปลงไฟฟ้าจำนวน 2 ชุดของโรงพยาบาลรัตนเวชนครสวรรค์พบว่ามีค่าตัวประกอบพลังไฟฟ้าหรือ Power Factor ต่ำมากอยู่ประมาณ 0.68 ถึง 0.75 เนื่องจากทางโรงพยาบาลมีการติดตั้ง Capacitor Bank ไว้แล้วที่หม้อแปลงขนาด 500 kVA แต่ชุด Power Factor Control ไม่ทำงานทำให้ไม่มีการเช็คค่าประกอบกำลังไฟฟ้าอีกทั้งภาระการใช้งานของหม้อแปลงเป็น Inductance Load ในมอเตอร์ของเครื่องจักรต่างๆซึ่งต้องการกำลังไฟฟ้าเสมือนในสนามไฟฟ้าสูง ความต้องการกระแสไฟฟ้าจึงสูงขึ้นตามทำให้มีการสูญเสียเนื่องจาก Copper Loss ในหม้อแปลงไฟฟ้าสูงตามไปด้วย ดังนั้นสามารถปรับปรุงค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้าหรือ Power Factor ของหม้อแปลงไฟฟ้าที่มีค่าต่ำให้มีค่าเป็น 0.95 โดยตรวจสอบการทำงานในโปรแกรมของชุด Power Factor Control และตรวจสอบสภาพการใช้งานของ Capacitor Bank ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่ จะทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ อีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายจากทางการไฟฟ้าที่คิดค่าปรับ KVAR Charge ลดลงด้วย
ครับถ้าทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของเราเองนะครับที่ทำงานนะครับรวมถึงนะครับสถานประกอบการต่างๆนะครับก็จะสามารถทำให้เราจะมีพลังงานใช้ได้อย่างยาวนานครับ
ไม่มีอะไรดีกว่าที่เราจะ สู้กับมันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็คนไทยก็ ไม่ทิ้งกันในยามยากนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
อุทกภัยอันเกิดจากน้ำท่วม ซึ่งสร้างความเสียหายมากมาย อันเป็นเหตุให้เกิดโครงการนี้ เพื่ออยากให้สถานประกอบการที่ประสบอุทกภัย ได้รับการตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องจักร และอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานให้มีความปลอดภัย สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน จึงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโรงพยาบาลรัตนเวชนครสวรรค์ เพื่อที่จะสามารถพลิกฟื้นธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว เต็มประสิทธิภาพ และกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้เดินหน้าทัดเทียมนานาประเทศต่อไป